สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ค่ะ เจ็ดหกแปด ใส่รหัสไว้ให้ได้บนซ้ายมือตลอดคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ได้บนขวามือแล้วค่ะ รหัส เจ็ดหกแปด ตัวนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องคุณแม่ค่ะ ตัวนี้เคยมาแล้วแต่ว่ามันเป็นไซส์ สี่สิบ นะคะ เป็นงานผ้าชีฟองเนื้อดียับยากนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อดียับยาก ถูกใจหลายคนแน่นอน น้องดีไซน์นี้นะคะ น้องเคยมาแล้วนะคะ ดีไซน์ที่เป็นดีไซน์ผูกโบ แล้วก็เป็นงานปักฉลุตรงแขนนะคะ ตัวนี้เคยมาแล้วแต่ว่าเสียดายรอบนั้นเป็นไซส์ สี่สิบ ไซส์เล็กนะคะ ตามคำสัญญาตามคำเรียกร้อง ตัวนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เป็น free size รอบนี้เป็น free size มาไซส์เดียวเท่านั้น ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสอง นิดๆยังใส่ได้ ความยาววัดจากจุดนี้นะคะ วัดจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะ มันก็เลยใหญ่กว่าตัวหนูนิดนึงเนาะ น้ำส้มอกจริงแค่ สามสิบสาม ค่ะ ก็ใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ก็อาจจะใหญ่นิดนึงนะคะ ตอนที่ใส่เสื้อ สี่สิบ อะมันก็จะพอดีพอดีน่ารักเนาะ อ่ะตัวนี้นะคะตามคำเรียกร้องคุณแม่ไซส์ใหญ่อยากได้นอนนี้น้ำส้มจัดให้แล้วนะคะ คุณแม่ค่ะตัวนี้เป็น free size นะ ใส่ได้ทุกคนค่ะ หนูอกจริงแค่ สามสิบสาม ค่ะ คุณแม่ตัวเล็กนิดเดียวนะ จริงๆตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ในกล้องไม่รู้เหมือนกัน คุณแม่ค่ะ หนูก็กำลังใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ในการรีวิว เพราะฉะนั้นรอบที่แล้วใครที่บอกว่าอยากได้นะคะ ตัวนี้ต้องมาจัดให้แล้วนะ และวันนี้มีมาให้เลือกทั้งหมด สี่สีค่ะ สี่สีนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ สีฟ้าเนาะ มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ บอกราคาก่อน บอกราคาก่อนนะคะ ราคานะคะ ให้เท่าเดิมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น ซึ่งต้องเพิ่มขนาดผ้าขึ้นนะ แต่ว่าก็คือยังให้เท่าเดิมนะคะ ให้เท่าเดิมราคาลดลดนั่นแหละ อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบอก ห้าสิบ บาท ตัวแรก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไป สิบ บาท สิบ บาท ในการจะส่งครั้งเดียวกันนะคะ แล้วก็วันนี้ยังร่วมโปรโมชั่นเดือนเมษาขึ้นนะ เดี๋ยวขึ้นโปรโมชั่นเดือนเมษาไว้ให้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ มาดูแบบกันก่อนเลยนะคะ ไซส์แล้วราคาแล้วต่อไปเป็นดูแบบค่ะ น้องจะเป็นงานคอกลมนะคะ งานคอกลมแต่งเทปลูกไม้ให้รอบคอแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกต่อกระดิ่งนะคะ ต่อแบบทรงรูดระบายหรือทรงกระดิ่งนะคะ ปลายแขนแบบนี้ อย่างที่บอกไปว่าจริงๆหนูตัวแค่ สามสิบสาม นะ หนูก็เลยแบบมันก็เลยอาจจะใหญ่กว่าตัวหนูนิดนึงนะคะ คุณแม่คะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ แขนกระบอกลงมาแล้วก็ต่อเป็นกระดิ่งนะคะ ทรงกระดิ่งทรงระฆังนะคะ รูดระบายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ดีไซน์นะคะ จะมีผูกโบให้ ซึ่งโบเขานะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้มา จะเป็นแบบนี้มาแล้วเราก็ไปผูกโบนะคะ มันจะโบมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะ เก๋ๆน่ารัก แล้วก็เป็นทรงที่แบบหวานมาก ทุกคนแบบว่าชอบมาก อยากได้ไซส์ใหญ่นะ วันนี้ทำไซส์ใหญ่มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้อ่าผูกโบนะคะ แบบนี้มันก็จะเห็นเป็นโบตุ้งติ้งห้อยตรงเอวนะคะ ตรงเอวด้านซ้ายมือตรงสะโพกเนาะ ด้านซ้ายมือแบบนี้น่ารักนะคะ หวานทุกคนน่าจะชอบตรงตรงเอวนี้แน่เลยนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ และต้อตัวนี้ที่น่ารักก็คือตรงปลายแขนเขา อันนี้นะจะเป็นเทปลูกไม้ให้รอบคอก่อนนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าชีฟองเนื้อดียับยาก นี่ถูกใจหลายคนแน่นอนคุณแม่คะแต่ว่านี่เดี๋ยวหนูขยำให้ดู เนี่ยไม่มีรอยยับเลยนะคะน้องเป็นผ้าชีฟองยับยากนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะนี่น้องจะเป็นได้เป็นงานปักฉลุนะคะตรงช่วงของปลายแขนนะคะการเย็บนะคะต่อรูดระบายนะคะเป็นทรงระฆังแบบนี้ให้อย่างสวยงามเนาะนี่นะคะเป็นเย็บรูดระบายให้อย่างสวยงามมันมีความหวานนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานปักฉลุนะคะก็คือเป็นผ้าชีฟองนี่แหละนะคะแล้วก็ไปปักปักให้เป็นลายดอกไม้แล้วก็เป็นฉลุฉลุฉลุให้มันเป็นลายแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะงานปักฉลุอย่างที่บอกกันตลอดว่าจะเป็นงานแพงกว่างานปักปกติเนาะเพราะว่าทั้งปักให้มันเป็นลายด้วยแล้วก็จึงฉลุฉลุตรงนี้ให้มันเป็นรูๆแบบนี้ด้วยนะคะมันจะมีความแบบเป็นสีเดียวกันเลยสำหรับคนที่ชอบงานที่มันแบบสีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีลายปักเยอะเกินไปสีไม่เยอะไม่ต้องแต่งเยอะแม่ชอบแบบเรียบหรูดูดีอะไรอย่างเงี้ยเรียบหรูดูผู้ดีอ่ะรุ่นพวกนี้เลยคุณแม่คะนี่แต่ว่าคือคนมองปุ๊บก็คือรู้เลยว่าเป็นงานแพงเนาะนี่คืองานนี่คืองานเห็นไหมคะตัวนี้งานสวยมากนะคะอ่ะงานด้านหลังจะมีกระดุมคอแล้วก็จดหยดน้ำให้แบบนี้นะคะนี่เลยผ้าทิ้งตัวสวยผ้าเห็นไหมคะผ้าเป็นชีฟองที่เนื้อไม่ได้บางนะคะเนื้อไม่บางเบาแล้วก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งแล้วทิ้งตัวสวยแล้วก็เป็นชีฟองยับยากอีกด้วย นี่เลยนะคะไม่ต้องโฆษณาเยอะเลยมั่นใจว่าขายดีแน่นอนเพราะว่ารุ่นที่แล้วขายไซส์สี่สิบยังขายดีมากอันนี้คือไซส์ดีด้วยไซส์สี่สิบสี่นะคะและคือให้ราคาแค่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นคุณแม่คะอ่ะมีทั้งหมดสี่สีเนาะสีแรกที่ใส่มาจะเป็นสีชมพูค่ะสีชมพูค่ะตัวนี้จะเป็นชมพูกลางๆไม่ได้ไปม่วงหรือว่าไม่ได้ไปส้มเป็นชมพูกลางๆความเข้มกลางๆเลยนะคะกำลังดีกำลังสวยกำลังหวานสีชมพูค่ะแล้วก็สีต่อมาตัวนี้จะเป็นสีครามนะคะเป็นสีครามมันไม่ได้แบบออกฟ้าใสแต่มันไม่ได้ขนาดกลมเนาะมันเป็นสีครามนะคะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูนะชอบเขาตรงลายปักมากๆเลย นะคะงานปักฉลุตรงแขนนะคะแล้วก็ตรงแขนนะคะมีความเย็บเป็นรูประบายนะคะสวยงามตัวนี้เป็นงานแบบเรียบหรูดูดีคุณแม่ค่ะไม่ต้องมาเยอะเนาะแล้วก็สีดำ ตัวนี้ก็ติดดำมาให้นี่นะคะแล้วก็ได้งานปักฉลุเหมือนกันนะคะสำหรับสีดำนะคะนี่สำหรับสีดำนะคะซึ่งตัวนี้มันสุภาพเรียบร้อยตรงที่มันตรงช่วงตัวไม่มีส่วนไหนที่เห็นเนื้อเราเลยนะคะก็มันเป็นสุภาพเรียบร้อยก็เลยติดดำมาให้เนาะแล้วก็เป็นแบบที่แบบไม่มีลายอะไรเยอะแยะมันมีแค่แบบตกแต่งแค่นี้นะคะดูดีเลยก็ติดดำมาให้อันนี้ไปงานของดำได้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะสีน้ำตาลก็ยังออกเป็นโทนน้ำตาลสุภาพเลยน้ำตาลแบบนูดนูดเนาะน้ำตาลสุภาพนะคะแล้วก็งานปักฉลุนะคะ นี่งานปักฉลุนะคะบอกเลยว่าสวยนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะ ช่วงนี้อาจจะแบบผอมนิดนึงนะคะ กินอะไรไม่ค่อยได้หน้าร้อนนะคะ มันก็จะอาจจะรวมกับตัวหนูนิดนึง จริงๆหนูอกแค่ สามสิบสาม คุณแม่คะนะคะ และกำลังใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ในการรีวิว ถ้าคุณแม่อกตั้งแต่แบบ สามสิบแปด ขึ้นไปจนถึงไม่เกิน สี่สิบสอง น้ำส้มบอกเลยว่าใส่อันนี้ได้ใส่สวยด้วยนะคะ นี่เลยสีชมพูค่ะ สีชมพูค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจสั่งรหัส เจ็ดหกแปด ค่ะ รหัส เจ็ดหกแปด ค่ะ อยู่กับผ้าชีฟองยับยาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ผูกโบที่เอวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าครามนะคะ ฟ้าครามไม่ได้กลมไม่ได้น้ำเงินนะคะ แต่ก็ไม่ได้ฟ้าเนาะ เป็นสีครามครามค่ะ เป็นสีโทนเย็นนะคะ อ่ะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งแมทกับกางเกงขาว ตัวนี้ยิ่งได้ดูแบบเออเย็นตาเนาะ ดูเป็นนางเอกนางเอกนะคะ เพราะเป็นสีโทนเย็นเนาะ คุณแม่ตัวนี้นะคะเป็นแบบขายดีที่เคยทำมาเป็นไซส์เล็กไซส์ สี่สิบ แล้วก็คือแบบทำไมไม่มีไซส์ใหญ่ วันนี้จัดมาให้แล้วไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ free size สี่สิบสี่ นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งรหัส เจ็ดหกแปด แล้วก็สีฟ้าครามได้เลยค่ะ ด้านหน้าเนาะ ด้านหลังนะคะ มีกระดุมคอให้นะคะ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ค่ะ รหัส เจ็ดร้อยหกสิบแปด ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะออกน้ำตาลนูดๆนิดนึง มันไม่ได้น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ไม่ได้น้ำตาลสว่างมากเนาะ มันจะแบบนูดๆนะคะ น้ำตาลนะคะ แบบนี้สุภาพเรียบร้อยตามแบบเขา อย่างที่บอกไปว่าแบบนี้มันจะแบบเรียบร้อยเนาะ ตรงกลางเนี้ยคือใครชอบโทนแบบสายคลีนคลีนอะไรเงี้ย สายสบายตาสะอาดตา รุ่นนี้เลย แล้วก็สีจะไม่ทำมาโทนฉูดฉาดเลย อย่างที่เห็นว่าสีคราม สีชมพูนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลไม่มีโทนฉูดฉาดเลยค่ะ เป็นสีโทนสุภาพด้วยนะคะอ่ะคุณแม่คะสีน้ำตาลนะ ตัวนี้นะคะแขนเนาะ มันจะมีความแบบเย็บเป็นแบบรูดระบายอะแม้กระทั่งการเย็บรูดระบายก็ยังสวยเลย ก็คือมันจะเห็นเป็นทรงแบบกระดิ่งกระดิ่งแบบนี้ เป็นทรงเหมือนทรงระฆังกระดิ่งแบบนี้ แล้วก็ตรงปลายนะก็จะเป็นงานปักฉลุลายดอกไม้นะคะ สวยเนาะ เหมาะกับแบบโบที่ผูกนะคะ ด้านข้าง ด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะอ่ะคุณแม่ค่ะ ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะจำไม่ได้ว่าตอนแบบเออช่วงก่อนอันเนี้ยน่าจะน่าจะแกะใกล้แปดเลยอะรุ่นนี้น่าจะใกล้ๆแปดเลยนะคะ แล้วก็วันเนี้ยคือเขาจะมีแบบบวกค่าผ้าเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าผ้ามันเยอะขึ้นจากไซส์สี่สิบอะมาตั้งตั้งเยอะนะคะ วันนี้เป็นไซส์สี่สิบสี่นะ ก็ขายไม่เพิ่มราคาไม่เพิ่มราคา แล้วก็ลดอีกด้วยเลยมั้งเนี่ยนะคะ เอา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทพอนะคะ ถ้าใครสนใจคุณแม่สั่งรหัส เจ็ดหกแปด ค่ะ รหัส เจ็ดร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับสีนี้จะเป็นสีสุดท้ายสีดำนะคะ สีดำล้วนดำสนิทนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ไปงานขาวดำได้ ไม่มีส่วนไหนที่เห็นเนื้อเลยนะคะ อันนี้สุภาพเรียบร้อยแน่นอน ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งแขนเลยนะคะ อันนี้คือด้านหลังเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีงานแบบตกแต่งแบบไม่เยอะเกินด้วย มันดูแบบเออถ้าเราไปงานขาวดำมันดูแบบไม่ไม่ได้ดีใจไม่ได้รื่นเริงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีงานตกแต่งแค่ส่วนของตรงนี้เองนะคะ แค่ตรงแบบเออการปักฉลุแค่นี้แล้วก็มีส่วนของโบนะคะ แล้วก็มาในแบบผ้าสวยๆนะคะ สุภาพเรียบร้อยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีดำนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เอาติดมาให้นะคะ ตัวนี้ดำสนิทค่ะ ราคานะคะส้มทวนให้ตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท ไซส์เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ รหัส เจ็ดหกแปด นะคะ มีทั้งหมด สี่ สี ชมพู ฟ้าคราม น้ำตาล แล้วก็ดำค่ะ ถ้าสนใจช่องทางติดต่ออยู่ด้านบนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ